สวัสดีจ้าคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขี้คุยมูฟวี่กันอีกครั้งนะคะ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องฆีบาโร่ซึ่งเป็นหนังสั้นที่ไม่มีบทพูดนะคะ บางท่านดูแล้วอาจจะงงๆกันบ้าง ต้องดูกันหลายๆรอบ ซึ่งคนสร้างเนี่ยเขาสื่อสารให้เห็นถึงความรักระหว่างสองคนที่ไม่ได้รักกันด้วยใจ สุดท้ายก็ต้องเจ็บ หนังก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่กลุ่มนักรบกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเดินทางเข้ามาในป่า เพื่อมาทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และมีนักบวชเดินทางมากับพวกนักรบด้วย พอถึงที่หมายทุกคนก็หยุด ซึ่งฆีบาโร่เขาก็เดินไปล้างเนื้อล้างตัวที่ริมหนอง ต้นน้ำจะเป็นน้ำตกที่สูงชัน ข้างล่างเป็นบึงรูปหัวใจขนาดใหญ่ และจะมีสายห้วยต่อออกไป ยาวมากๆเลยนะคะ ฆีบาโร่พอเขามองลงไปใต้น้ำก็เห็นเกล็ดทองคำ เขาก้มหยิบและเอาขึ้นมากัดดู ปรากฏว่ามันเป็นทองคำจริงๆนะคะ ในระหว่างที่ฆีบาโร่ยืนอยู่ริมน้ำก็มีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองเขาอยู่ เธอค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ทั้งตัวของเธอมีเกล็ดเป็นเพชรนินจินดา ของมีค่าทั้งหมดที่ประดับอย่างสวยงามราวกับเทพธิดา เธอชื่อไซเรนนะคะ เธอโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วร้องกรีดพร้อมกับไล่ลำอย่างสวยงาม ซึ่งเสียงของเธอถ้าชายไหนได้ยินก็จะคลั่งไคล้เอามากๆ และหลงรักเธอจนหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวล่ะค่ะ เธอร้องกรีดกรีดพวกนักรบที่อยู่บนฝั่งได้ยินเข้าก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมา พวกเขาวิ่งไปหาไซเรน ซึ่งอยู่กลางบึง บางคนก็ควงมีดไปมาทำให้ถูกเพื่อนจนคอกุดคอขาด ทุกคนแย่งกันไปหาเธอ จนทำให้พวกนักรบจมน้ำลงไปใต้บาดาล เหลือแต่ฆีบาโร่มองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ริมบึงด้วยความตกใจ พอไซเรนเห็นแบบนั้น เธอก็ร้องกรีดใส่ฆีบาโร่ ซึ่งฆีบาโร่นี้เขาเป็นคนปากกึกและก็หูหนวกนะคะมันเลยทำให้ฆีบาโร่ไม่ได้ยินเสียงของไซเรน เธอร้องกรีดกรีดจนเสียงหมด เธอเลยมุดลงไปในน้ำ ด้วยความตกใจ ฆีบาโร่รีบวิ่งขึ้นฝั่งควบม้าคู่ใจ แล้วหนีตามลำธารไป แต่ด้วยความกลัวที่ว่าไซเรนจะตามมานะคะ เขามัวแต่เหลียวหลัง มันเลยทำให้กระบาลของเขาชนเข้ากับเครือไม้ขนาดใหญ่ จนตกม้าแล้วสลบไป พอฆีบาโร่ฟื้น เขาก็เดินลงมาที่ริมน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนด้วยความเหนื่อย ไซเรนเธอก็มุดน้ำตามมานะคะ พอเห็นฆีบาโร่หลับอยู่ เธอก็มานอนกอด เธอคิดว่าชายคนนี้อาจพิเศษกว่าคนอื่นๆ หรืออาจมีพลังบางอย่างที่เท่าเทียมเธอ มันก็เลยทำให้เธอหลงผู้ชายคนนี้เอามากๆเลยนะคะ เธอนอนกอดเขาจนเขาตื่น ฆีบาโร่พอเห็นไซเรนก็หลงรักเธอขึ้นมา แล้วไซเรนเธอก็วิ่งขึ้นไปบนน้ำตกที่มีหน้าผาสูงชัน ฆีบาโร่เขาก็พยายามปีนป่ายขึ้นไปจนได้นะคะ ไซเรนเดินเข้ามาหาชายคนรัก แล้วจูบเขา ซึ่งตัวของเธอมันเต็มไปด้วยทองคำ มันเลยทำให้เกล็ดเพชรพลอยที่อยู่ในปากของเธอเนี่ย บาดปากของฆีบาโร่จนเลือดไหลออกมาสะสะ พวกเขาจูบกันอีกครั้ง ฆีบาโร่ได้ดึงทองคำที่อยู่ในตัวของเธอออกมาดู ซึ่งมันเป็นของจริง ฆีบาโร่ผลักเธอลงนอนบนโขดหิน และตัดสินใจทำร้ายเธอทันที จนเธอบาดเจ็บสาหัส ฆีบาโร่เลยดึงเอาเพชรนินจินดาทองคำที่อยู่ในร่างกายของเธอ จนเลือดของเธอไหลอาบเต็มตัว แล้วเขาก็ผลักไซเรนลงไปยังน้ำตกเช่นเคย ร่างบางๆของเธอไหลมายังบึงรูปหัวใจ ฆีบาโร่ห่อเพชรนินจินดาหนีไป ไปได้สักพัก เขาก็เดินมาที่ริมน้ำเพื่อดื่มน้ำดับกระหาย แต่เลือดของไซเรนก็ไหลเต็มลำน้ำนะคะ มันก็เลยทำให้ฆีบาโร่ได้ดื่มเลือดของเธอเข้าไป ซึ่งเลือดของเธอก็ช่วยรักษาให้ฆีบาโร่หายจากหูหนวก และก็กลับมาพูดได้ มันเลยทำให้ฆีบาโร่ตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ไซเรนเธอลุกขึ้นมาจากน้ำ พอยกดูแขนขาร่างกายของเธอปรากฏว่า เพชรนินจินดาถูกคนรักขโมยไปหมด มันทำให้เธอโกรธมากๆ แล้วร้องกรีดออกมา ฆีบาโร่ซึ่งตอนนี้หูเขาหายเป็นปกติแล้ว พอเขาได้ยินเสียงของไซเรนกรีดเขาก็รีบวิ่งลงไปหาเธอในน้ำ และก็เกิดบ้าคลั่ง ในที่สุดฆีบาโร่เขาก็จมลงสู่ก้นบึงจนตายค่ะ แล้วหนังก็ได้จบลง ซึ่งผู้สร้างได้ทำเนื้อหาเรื่องความรักไว้ดีมากๆเลยนะคะ ไซเรนเธอมีความรักมาพร้อมกับความเจ็บปวด สวัสดีค่ะ